สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านครับ 7 กรกฎาคมพี่น้องวันนี้นะครับสวัสดียามเช้านะครับพี่น้อง มีโอกาสได้เจอกันยามเช้าพี่น้องครับ โดยส่วนตัวจะเป็นคนตื่นสายหน่อยพี่น้องนะครับ กลางคืนก็นอนดึก <laughs> มีโอกาสได้ มาทำคลิปยามเช้าพี่น้องครับนี่ก็7 โมงกว่านะครับ หลังจากที่ เขาไปส่งตัวเล็กไปโรงพยาบาลพี่น้องนะครับแถวพญาไทพี่น้องครับนะ ตั้งแต่ตี 5พี่น้องครับ ก็เหลือผมกับหลานสาวอีกคนหนึ่งก็เลยมาส่งหลานสาวไปโรงเรียนนะครับพี่น้องครับนั่งรถเมล์ไปเองเลยวันนี้นะครับ พอดีว่ากำลังจะไปส่งพี่น้อง รถเมล์มาพอดีหลานสาวขึ้นรถเมล์เรียบร้อยพี่น้องครับ ฝนลงเม็ด เรียบร้อยเลยนะครับ จังหวะดีเหลือเกินพี่น้องครับ ทีแรกว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งนะครับ หลานสาวคนเดียวนะครับ ก็วันนี้จะพาพี่น้องมาดูไม้ที่เราใส่ปุ๋ยไปพี่น้องครับนะ ยามเช้าๆแบบนี้พี่น้องครับมาดูความสวยงามครับ ว่าไม้ที่ใส่ปุ๋ยไปครบ 3-4 วันแล้วนะครับพี่น้องครับเขากินปุ๋ยหรือยังนะครับพี่น้อง หลังจากที่ ให้ปุ๋ยนะครับแล้วก็รดน้ำ หลังจากนั้นก็ไม่รดน้ำเลยพี่น้องครับอาศัยน้ำฝนนะครับ วันนี้ก็ ฝนลงเม็ดนะครับที่แรก ตอนนี้หยุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับผมก็จะเอาน้ำมาฉีดนะครับเดี๋ยวน้ำมารดหน่อยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปดูกันพี่น้องครับนะ ว่าไม้กินปุ๋ยนะครับพี่น้องครับใบเขาจะเขียวแค่ไหนพี่น้องนะครับได้น้ำฝนด้วยนะครับพี่น้อง ยิ่งไม้ได้น้ำฝนนี่จะ สดชื่นมากนะครับพี่น้องครับสำหรับชวนชมนะครับเดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับส่วนมุมของดอกพี่น้องนะครับตอนนี้เด่นมากๆก็จะเป็นมายาพี่น้องครับดอกเขาบานเต็มที่เลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับจะเห็นมายานะครับพี่น้อง ถ้าเราเลี้ยงไม้ สมบูรณ์นะครับพี่น้องครับนี่ยิ่งเป็นมายาพี่น้องมายาจะให้ดอก สวยมากพี่น้องนะครับดูทีไรก็สดชื่นเหลือเกินนะครับพี่น้องครับ มุมของดอกก็ นี่ครับ เฟอร์รารี่เด่นชัดเลยนะครับ ต้นไหนที่ดอกมันร่วงหมดผมก็จะเอาออกไปให้น้ำให้ปุ๋ยใหม่พี่น้องบำรุงใหม่นะครับ นี่ก็เป็นไม้ที่ให้ปุ๋ยไปนะครับพี่น้อง เขียวดีพี่น้องครับนี่ พุ่มมาแล้วพี่น้อง ไม้ที่ให้ปุ๋ยใหม่ๆพี่น้องครับ พุ่มเริ่มมาแล้วนะครับผมนี่ต้นนี้พี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตัดพุ่มกันพี่น้องนะครับ มีเวลาจะแต่งพุ่มนะครับ หรือรอให้ดอกเข้ามาอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับนี่นะครับบาร์บี้นะครับ ที่เรานั่งแท่นแล้วมันติดไวรัสพี่น้องครับมันกลายเป็นสีใหม่นะครับเป็นสีใหม่เราก็แต่งตั้งชื่อใหม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร สวยเหมือนเดิมพี่น้องนะครับก็จะได้สีใหม่ๆไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ นี่ ไม้กินปุ๋ยก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องครับนี่ แตกยอดใบเพียบเลยพี่น้องครับไม้ตัวนี้นะครับเป็นพุ่มไปเลยพี่น้อง เป็นพุ่มเลยครับนี่ ไม้กินปุ๋ยนะครับ ได้ปุ๋ยใหม่พี่น้องครับ ให้ปุ๋ยไป แล้วก็ได้น้ำฝนด้วยพี่น้อง สดชื่นเลย ระวังก็แต่เรื่องของราน้ำค้างพี่น้องครับ เกิดได้ทุกวันทุกวันเลยเกิดได้ทุกครั้งพี่น้องนะครับ ถ้า ฝนตกทีไรก็จะเป็นราน้ำค้างตลอดนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีปัญหาอะไรพี่น้อง <coughs> นะครับเพราะว่า ราน้ำค้างก็แค่ทำให้ใบเสียพี่น้องนะครับเราตัดทิ้งก็ได้ นี่ครับ รากอ้วนมาก รากจะเขียวเลยพี่น้องครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปนะครับ <coughs> ใส่ปุ๋ยไปผลงานก็จะตามมา ดอกก็จะร่วงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ปล่อยไว้แล้วครับพี่น้องครับนี่ผม นี่ต้นนี้ที่เราปลูกใหม่พี่น้องต้นแม่ ของก๊อตถังมนไอ้ก๊อต แบล็คฮอก รากฝอยไม่มี ใบมาพึบเลยพี่น้องนะครับ เดิมทีว่าจะเปลี่ยนดินให้เขาพี่น้องครับไม้ต้นนี้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเลยใบเขามาเต็มอีกแล้วพี่น้อง นะครับ นี่ส่วนต้นเล็กๆพี่น้องครับนี่ โตวันโตคืนพี่น้องนะครับ มีไม่มาก ดูแลง่ายพี่น้องแค่นี้นะครับ โตแล้วนะครับฟื้นแล้วพี่น้องฟื้นแล้วนะครับ <coughs> ไม้ฝั่งนี้จะโตไวพี่น้องโดนแดด ทั้งวันนะครับ โตไว <coughs> ส่วนไม้ฝั่งนี้พี่น้องครับเนี่ยอยู่ในสแลนพี่น้อง ยืดยาวอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ยืดยาวอย่างเดียวพี่น้อง ไม้ที่อยู่ในสแลนนะครับนี่อยู่ใต้สแลน เฟอร์รารี่ก็มีแต่พุ่มมีแต่ใบเฟอร์รารี่นะครับ อันนี้ก็เฟอร์รารี่พี่น้องเฟอร์รารี่ ทรงสูงต้นยาว อันนี้ก็ปลูก ผมตั้งใจปลูกให้มันสูงแบบนี้ <coughs> นะครับ ต้นไม่ค่อยอ้วนพี่น้องนะครับ ไม้อยู่ ในสแลน ไม่อ้วนยืดยาวอย่างเดียวนะครับ ปลูกไม้ไว้ ใต้ร่มพี่น้องครับ มันก็จะยืดหาแสงอย่างเดียวพี่น้องลำต้นมันจะยาวไปเรื่อยๆนะครับ ยืดหาแสงนะครับไม่เหมือนไม้ <coughs> ที่เราไว้ในแดดนะครับ ต้นยืดยาวใบเยอะ แต่เขาก็ยังอ้วนอยู่นะครับลำต้นก็จะอ้วนพี่น้อง กระถางล้มแล้วนะหนึ่งกระถางแล้วพี่น้องครับนะคว่ำอยู่ นี่ครับ ชวนชมต้องการแสงแดดพี่น้องครับนะ8 ถึง 10 ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับพี่น้อง เขาจะได้อ้วนพี่น้องครับ นู่นเลยไม้ที่เราโชว์รากครับพี่น้องครับ เปิดรากให้เขาให้แสงมันลงรากพี่น้องนะครับ ฝั่งนี้ก็ย้ายมานี่ ดอกมาอีกแล้ว เวลาเรานั่งแท่นพี่น้องครับ <coughs> บาร์บี้ นี่ อันนี้ไม่กลายพันธุ์นะพี่น้อง ไม่เปลี่ยนสีหรอกเดิมๆของมัน นี่ก็ไม้นั่งแท่นพี่น้องครับนี่ ดอกเริ่มมาแล้วครับ ดอกเริ่มมาแล้วครับ หลายสีครับ ที่ต้องลุ้นหน่อยก็ต้นนี้พี่น้องครับนี่ เวลามีน้อยเหลือเกินนะครับสำหรับไม้ต้นนี้พี่น้อง จะต้องจัดการ ส้มจิ๋ว ส้มจิ๋วก็ เอามาหลบฝนนิดนึงพี่น้องครับนะดอกเขาเสียละ เพราะว่าช่อดอกเขามีเยอะพี่น้องเอามาหลบฝนหน่อย เพียงแต่ว่า นี่ ต้องให้น้ำหน่อยพี่น้องครับนี่ต้องให้น้ำนะครับ แห้งมากก็ไม่ดีนะครับดอกมันบานไม่ได้พี่น้องนะครับ ชวนชมเป็นดอกทั้งปีแหละพี่น้องครับ เป็นดอกทั้งปีนะครับ ต้นนี้ก็พุ่มมาละ เดิมที พวกนี้จะไม่สูงเท่ากันนะครับพี่น้องนี่จะสูงเท่ายอดนี้แล้วพี่น้องครับ ก็พร้อมที่จะตัดแต่งได้แล้วพี่น้องครับนี่ ถ้าไม่ตัดแต่งก็ รอก่อนนี่ รอให้เขาสูงเท่ากันไปเลยพี่น้องนี่ เราไปตัดแค่ ใบตัวนี้พี่น้องครับนี่ตัดกลางใบพอตัดครึ่งใบพี่น้อง ตัดเพื่อให้พวกนี้มันสูงทันกัน หลังจากนั้นเราก็มาตัดทรงพุ่มเอาพี่น้องนะครับ สำหรับรากตะขาบต้นนี้พี่น้องครับนี่ ถ้าเราขายไปก็ได้อยู่พี่น้องครับนี่นะ ไม่ต้องหลักพันหรอกพี่น้อง 700-800 ก็ได้แล้วนี่นะครับ ชวนชมนะครับ อยู่ที่ความพอใจเวลาขายก็ คนซื้อคนขายนะครับพี่น้องครับ ตกลงกันได้ นะครับ <coughs> ครับผมก่อนลาจากกันพี่น้องครับนะนี่ ดูดอกไม้กันอีกรอบหนึ่งพี่น้องนะครับ ผมก็จะไปเปิดร้านพี่น้องครับนะ แล้วก็จะรอหลานชายมาครับ ก่อนจะเปิดร้านจะวิ่งไป ซื้อยา มาฉีดยุงฉีดมดไว้ก่อนนะครับ รอหลานชายมาพี่น้องกว่าเขาจะมานะครับ ก็ขอให้เขาปลอดภัยแล้วกันพี่น้องนะครับ เป็นห่วงหลานชายมากๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผม สวยนะครับพี่น้องครับเฟอร์รารี่ นะครับผม ลาไปก่อนพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปแบบ เทียบสีใหม่พี่น้องนะครับผมจะเอาไม้ที่มันมีกิ่งเยอะๆนี่ แล้วก็จะเอาดอกแต่ละดอกแต่ละดอก ไปรวมกันนะครับ ทำให้พี่น้อง FC ดูนะครับเทียบสี ว่ามันจะเข้ากันได้แค่ไหนนะครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ